พลพรรคนักปรุง homecooked Chapter sixteen.
คาร์โบนาร่านะครับเป็นเมนูพาสต้าที่ผมทำค่อนข้างบ่อยเลยทีเดียว เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมีซอสสำเร็จรูปพร้อมใช้งานช่วยให้เราลดเวลาลงไปได้เยอะนะครับทำให้เราสามารถลองเอาวัตถุดิบต่างๆเนี่ยใส่เพิ่มเข้าไปเพื่อค้นหารสชาติใหม่ๆ อย่างวันนี้เราก็จะทำแบบนี้กันนะครับ ไปชมกันเลย เราจะมาเริ่มจากการเผาพริกหวานก่อนนะครับ เราจะเผาให้ผิวดำไหม้ไปเลยนะครับ โอเค ตอนนี้พริกหวานของเราก็ดำหมดแล้วนะครับ ผมจะเอามาวางพักในชามก่อนนะ แล้วก็คลุมปิดหน้าเอาไว้นะครับ เพื่อให้มัน steam ข้างใน พริกจะได้สุกทั่วนะ ก็วางพักไว้ก่อนนะครับ ประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีก็ได้ ต่อมาเราก็จะมาเตรียมเบคอนนะครับ หั่นเป็นชิ้นๆเอาไว้ แล้วก็ใส่ลงไปในกระทะเลยนะครับ ตอนนี้เบคอนของเราก็กรอบดีนะครับ สีเริ่มสวยแล้ว ผมเอาออกมาพักไว้ก่อน ก็ผมเหลือน้ำมันจากเบคอนเอาไว้ในกระทะนิดหน่อยนะครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวพริกหวานของเราบ้างนะครับ ตอนนี้ผ่านไปประมาณสักห้านาทีได้นะครับ ก็ผมใช้มือนะครับลอกผิวดำๆออก มันก็จะถูออกง่ายๆเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราไม่ชอบให้มันมีเศษดำๆติดอยู่ เราก็ใช้มีดค่อยๆขูดออกก็ได้ แต่อย่างวันนี้เนี่ยผมจะให้มันมีติดนิดนึงนะ จะได้มีกลิ่น smoky นะครับ ลมควันเล็กน้อย แล้วเดี๋ยวผมก็จะเอาไปหั่นเป็นชิ้นๆรอเอาไว้นะครับ ก็เอาตัวเม็ดออกนะครับ ผมก็จะหั่นเป็นเส้นๆนะครับ อย่างนี้ก็จะมาพักเอาไว้ก่อนแบบนี้วันนี้ใช้เป็นเส้นของ Agnesi Quick Cook Spaghetti เบอร์สามนะครับ ตัวนี้เนี่ยพิเศษตรงที่ว่าใช้เวลาในการต้มเพียงแค่ สาม นาทีเท่านั้นเอง ทำให้เหมาะมากๆเลยกับเมนูเร่งด่วนนะครับ เราลองสังเกตดูที่ตัวผิวเส้นนะครับ จะเห็นเลยว่ามันจะมีความไม่เรียบอยู่นะครับ ตรงนี้แหละที่ทำให้ตัวเส้นเนี่ยสามารถสุกได้เร็วกว่าปกติ น้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่เกลือลงไปนะครับ แล้วก็เอาเส้นของเราใส่ลงไปต้มได้เลย เส้นพาสต้าของ Agnesi นะครับ ก็เราคุ้นเคยกับคุณภาพกันดีอยู่แล้วนะครับ รสชาติอร่อยนะครับ ผลิตจากข้าวสาลีดูรัมชั้นดีจากอิตาลี เวลาทำพาสต้านะครับ นึกถึง Agnesi ก่อนเสมอเลย ในระหว่างที่เราต้มเส้นอยู่นะครับ เรามีเวลาประมาณเกือบๆสามนาทีแล้วเราจะมาเตรียมซอสกันนะครับ วันนี้เราใช้เป็น Agnesi Pasta Sauce Carbonara นะครับ ทำมาสำเร็จเรียบร้อยแล้ว เราเปิดขวดปุ๊บอุ่นแล้วก็พร้อมรับประทานได้ทันทีเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยประหยัดเวลาเราไปได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ ในกระทะใบเดิมที่เราเจียวเบคอนไปเมื่อกี้นะครับ ผมเหลือน้ำมันเบคอนเอาไว้เล็กน้อย แล้วเราก็จะใส่ซอสคาโบนาร่าลงไปอ่ะโอเคครับ ผมจะแบ่งตัวพริกที่เราเอาไปเผาไฟเมื่อกี้นะครับ บางส่วนใส่ลงไปในนี้ด้วย ผมจะตักน้ำต้มเส้นบางส่วนใส่เข้ามาในนี้ก่อนนะครับ ในซอสของเราเพื่อปรับระดับความเข้มข้นของซอสเรา เส้นของเราได้เวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็คีบเส้นลงมาคลุกเคล้าได้เลย ตอนนี้เนี่ยตัวซอสของเราเนี่ยก็จะมีรสชาติแล้วก็กลิ่นของทั้งเบคอนแล้วก็ตัวพริกหวานที่เราไปเผาไฟด้วยนะอ่าเท่านี้ครับพร้อมเสิร์ฟแล้วเดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลย สุดท้ายก็จะเป็นไข่แดงนะครับผมใช้เป็นไข่แดงดิบตรงนี้เนี่ยเราสามารถใช้เป็นไข่สุกก็ได้นะครับเท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับภายในเวลาไม่กี่นาทีทั้งสะดวกทั้งรวดเร็วเบางานลงไปได้เยอะเลยลองทำกันดูนะครับ
หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ